แหไทยเนี่ยเหมาะกับพวกปลาผมซ่อมแหผมอันนี้ไว้ เย็บกระสอบข้าวเอามาซ่อมแห สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube อุชิตับเนาะวันนี้อุชิตับมาซ่อมแหครับแหนี้ใช้งานมา 7-8 ปีแล้วพี่น้องก็ไม่เคยซ่อมเลย เป็น แต่บ้านผมเป็นเรียกว่าแหที แหเอ็นครับแหเอ็น ซึ่งเวลามันขาดแล้วมันซ่อมยาก ส่วนผมก็จะใช้เทคนิคเนี่ยพี่น้อง นี่เอาเข็มกระสอบปุ๋ยนี่นะครับ รองด้วย PE นี่ครับ PE แล้วก็เย็บเอาครับ ก็เป็นการแก้ไขเบื้องต้น ซึ่งมันไม่ได้สวยงามเหมือนที่เราซ่อม ตัวฉนุน แหทั่วไป เพราะว่าตัวนี้แหมันทีมันซ่อมยากมากมันค่อนข้างที่จะละเอียด ถ้าจะไปเย็บทีละตะเข็บตะเข็บมันค่อนข้างช้า ผมก็เลยเย็บแบบมัด แบบพอใช้งานได้พี่น้องเพราะว่าเป็นแหเราเองครับเรา ซ่อมแล้วก็ใช้งานเองพี่น้องมาดูวิธีการผมนี่ครับ ผมก็จะ เสียบอย่างนี้ครับพี่น้องนี่ครับง่ายๆแล้วดึงเชือกมานี่ครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็รูด มัดนี่ครับก็ใช้เทคนิคนี้พี่น้องง่ายๆเดี๋ยวขออนุญาตซูม นี่ครับซูม นี่ครับผมก็จะ ว่าใช้งานมานานยาวนานไม่เคยซ่อมเลยครับพอมาเรามา ซ่อมทีเดียวก็มีแต่แผลใหญ่ๆเลย <laughs> นี่ครับ แล้วดึงวึบนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ที่ผมรอยซ่อมนี่ประมาณ2 คืบครับตรงนี้ตรงติดจอมครับติดด้านบนก็จะมีด้านล่างอีกพี่น้อง ก็ ข้อดีของแหฝรั่งก็คือเวลาเราหว่าน แล้วตรงตีนแหมันรวบ ปลาขึ้นมาเลยครับ มันดีตรงแหไทยตรง ถ้าแหไทยมันจะ ตรง เรียกว่าอะไรเรียกว่าตรงจึงแต่บ้านผมเรียกว่าจึงเพลา มันตื้น ถ้าเป็นแหไทยเพลาตื้น ซึ่งแหแต่ละชนิดมันก็มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันเนาะ แหไทยเนี่ยเหมาะกับพวกปลาตัวใหญ่พวกปลา ปลาช่อนปลาตัวใหญ่ปลาอะไรเงี้ย แต่ถ้าตัวนี้หว่านปลาช่อนไม่ทันครับปลาช่อนไม่ทันไม่อยู่ ที่หว่านหลักๆได้ก็มีพวกปลานิลปลาตะเพียนปลากระสูบ ปลายี่สกปลานี่อันนี้ทันอยู่ครับพวกปลาในปลาอะไรเนี่ยครับ ได้อยู่แต่ถ้าเป็น พวกชนิดตระกูลพวกปลาชะโดอะไรไม่อยู่ชะโดนี่ สวนทีเดียวขาดหมดเลยครับ <laughs> สวนทีเดียวขาดหมดเลยพี่น้องถ้าเป็นปลาชะโดปลาช่อน ว่าแหพวกนี้มันจะไปเหมาะพวกปลา ขาว พวกปลาขาวปลาตะเพียนปลานิลอะไรไปทางนั้นมากกว่าครับปลาอีไทยปลาพวกตระกูลปลาขาวปลาไข่ครับ นี่พี่น้องเทคนิคของผมก็นี่ครับ ซ่อมง่ายๆเนี่ยครับ เราซ่อมเองใช้เองพี่น้องไม่ต้องไปประณีตอะไรมากมายนี่ครับ นี่ครับพี่น้องนี่ตั้งแต่มือผมนี่ <laughs> ยังยาวเหี่ยวแผลยังใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ก็ อันนี้ก็ซ่อมใช้ไป พังๆก่อนนี่ครับพี่น้องแล้วก็รวดเร็วด้วย ถ้าไปซ่อมแบบไอ้แหไทยที่เป็นทีละตาทีละตะเข็บนั่นโอ้โห เมื่อไรจะเสร็จพี่น้องเอ้ยใช้งานไม่ทัน <laughs> ช่วงนี้ก็น้ำหลากกำลังมาแล้วพวกปลาหมอ ปลานิลปลาตะเพียนอะไรกำลังคือบางทีมันหลุดมาจากฟาร์มปลาหลุดมาจากสระของคนอื่นมามันก็มาอยู่ตามคลองตามอะไรก็ อุชิตับก็ไป หว่านเนาะได้มา พอได้ทำกับข้าวให้ครอบครัวทาน ก็นี่แหละเป็นวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของบ้านผมก็ลักษณะนี้พี่น้อง ก็บางทีก็อาจจะมีคนที่อยู่ไกลๆเนาะบางคนก็ไปทำงานต่างประเทศ คิดถึงบ้านก็ดูคลิปอุชิตับก็โอ้อยากกลับบ้านเหลือเกินอยากกลับไปอยู่บ้าน ไร่อยากไปอยู่บ้านนาของเราบางคนทำงานที่กรุงเทพก็ไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้พวกหนุ่มออฟฟิศสาวออฟฟิศโอ้คิดถึงบ้านจังเลยคิดถึงพ่อแม่จังเลยท้องไร่ท้องนาเราเป็นยังไงมั่งอย่างเงี้ย ก็เป็นกำลังช่องอุชิตับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ สู้ชีวิตกันต่อไปพี่น้อง ใครมีลู่มีทางตรงไหนก็สู้ชีวิตของเราให้มันถึงที่สุดเนาะเราเกิดมาชีวิตหนึ่งก็อย่าย่อท้อ ถึงเราท้อได้แต่เราอย่าหยุดเราอย่าถอยเนาะพี่น้องสู้ต่อไป อย่างผมก็กลับมาอยู่บ้านก็จะมาเริ่มสร้างตัวสร้างตนอยู่ที่ บ้านไร่บ้านนาของเรานี่แหละพี่น้อง เพราะว่าผมก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพเป็นหนุ่มออฟฟิศก็รวมๆประมาณ20ปีครับ20ปีก็ได้ประสบการณ์มาหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตแล้วก็เราได้อยู่กับเพื่อนร่วมงานหลากหลายชีวิตหลากหลายพื้นที่หลากหลายถิ่นไม่ว่าจะเป็นบางคนก็คนใต้บางคนก็คนเหนือภาคตะวันออกตะวันตกมารวมกันอยู่ก็ ลักษณะวิถีการใช้ชีวิตก็บางคนก็แตกต่างไปจากเรา ก็ได้ศึกษาได้บ้านเขาเป็นอย่างนี้บ้านเราเป็นอย่างนี้ ก็ได้ เรียกว่าได้ความรู้มาพอสมควรเพื่อที่จะมาปรับ ใช้ชีวิตกับ ตัวเองที่บ้านนอกคอกนา ต่อไปนี้ก็อุชิตับก็จะเริ่มสร้าง เนื้อสร้างตัวอยู่บ้านทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะพี่น้องก็ฝากทุกคน ที่เข้ามาชมคลิปอุชิตับก็ ฝากกดติดตามให้กำลังใจเพื่อที่จะมีคนติดตามเยอะๆอุชิตับก็ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน ทุกๆวัน แต่ช่วงนี้อุชิตับมีปัญหา ไม่สบายเรื่องหูครับอุชิตับไปตัดหญ้าวันก่อนนี้ไปตัดหญ้าที่ทุ่งนาใช้เครื่องตัดหญ้าตัดแล้วไอ้ตัวใบพัด มันไปตีน้ำในทุ่งนาเข้าหูโดยที่หนึ่งเรารู้เท่าไม่ถึงการ เราไม่มีน้ำ ไม่ได้เอาน้ำไปด้วยพี่น้องก็เลยไปเอามือเนี่ยไปจกน้ำสะอาดสะอาดอยู่ข้างๆเอามากรอกหูเพื่อจะกระทุ้งน้ำออกกลับกลายเป็นว่าน้ำตัวนั้นแหละเป็นตัว ทำลายหูเราตอนนี้ผมหูอื้ออยู่ยังไม่หายครับพี่น้อง ไปหาหมอมา2 รอบแล้วเขาก็ให้ยามาก็รอดูอาการไปอีกอาทิตย์หนึ่งว่าจะดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีเขาก็ให้ไปหาอีกครับก็ระวังระวังด้วยเด้อพี่น้องน้ำไร่น้ำนานี่ทุกวันนี้คนก็คือใช้สารเคมีกันเยอะครับใช้สารเคมีกันเยอะก็ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายา คืออะไรยาฆ่าโรคข้าวพวกข้าวใบเหลืองใบอะไรเงี้ยโรคไหม้โรคอะไรเนี่ย มันรวมกันอยู่ในน้ำเนี่ยบางทีเราสมัยก่อนนี่ผมยังกินได้เลยน้ำไร่น้ำนานี่เอามาล้างหน้าอะไรไม่มีปัญหาอะไรแต่ทุกวันนี้อันตรายมากพี่น้องนี่ครับก็ มันเลี่ยงไม่ได้ครับพี่น้องตอนนี้ก็ จากหูก็ภาวนาว่าอย่าให้มัน อักเสบไปนานกว่านี้กลัวหนึ่งกลัวเป็นหูน้ำหนวกครับผมตอนนี้ก็ด้านขวานี้หูอื้ออยู่ก็กำลังกินยาทยอยกินยาอยู่ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้อุชิตับด้วยนะครับเดี๋ยวอุชิตับก็จะซ่อมแห เสร็จแล้วก็ ไปหาหวานตามคลองเผื่อได้คลิปมาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมทั้งการหว่านแหการหาอยู่หากินสไตล์อุชิตับแล้วก็ให้ชมบรรยากาศเนาะท้องไร่ท้องนา ก็วันนี้อุชิตับขอลาไปก่อนเนาะนี่พี่น้องก่อนไปนี่ครับอุปกรณ์ซ่อมแหผมอันนี้ไว้ เย็บกระสอบข้าวแต่เอามาซ่อมแหโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่ออุชิตับด้วยครับสวัสดีครับ